ใต้จอถ้าจะมีตัววิ่ง
ตัววิ่ง
มันขึ้นป้ายทุกเสาไฟฟ้า ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ว่าพรรคประชาธิปัตย์ เคารพในระบบรัฐสภาเลือกชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
วันนั้นนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาผมก็เลยไม่เข้าใจ ระบบรัฐสภาก็คือต้องเคารพกันอยู่ในไปโต้ไปเถียงไปแย้งไปขัดอะไรก็ว่ากันไปโต้แถลง
อืม ใช้เหตุผล
ในสภา
ในการแย้งค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
แน่นอนฝ่ายค้านยังไงก็ต้องแพ้เป็นอย่างค่ำแต่กฎหมายเนี่ย
อ่าเพราะเสียงน้อยกว่า ค่ะ
โดยสากลปฏิบัติเนี่ยเขาก็พูดชัดเจนว่าพรรครัฐบาลหรือเสียงข้างมากก็จะต้องฟังในเหตุในผลของเสียงข้างน้อยประหนึ่งเดียวกัน
อืม ค่ะ
เหมือนกับเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาประเทศใกล้ๆเราคือฟิลิปปินส์เนี่ย
ค่ะ
สสคนหนึ่งในประเทศฟิลิปปินส์ชื่อว่ามาคอส นะฮะมาคอสเป็นคนเป็นฝ่ายยืนฝ่ายค้านโดเดอยู่คนเดียวยกยกมือต่อท่านประธานในรบหนึ่งสองสามสี่ห้าคุณเชื่อไหมว่ารัฐบาลของฟิลิปปินส์ในขณะนั้นน่ะ เขาก็ต้องฟังเสียงมาคอส
อืม
แล้วก็ปฏิบัติตามมาคอสในเหตุในผล
ค่ะ
แต่นี่ของเราไม่รู้มาฟังมันได้ยังไงนะหญิงมันค้านทุกเรื่อง
อ่า
ค้านมันหมด
ไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผล
ค่ะ
มันค้านมันทุกเรื่องนะวันไหนถ้าสมมติว่านายกรัฐมนตรีหญิงที่ชื่อยิ่งลักษณ์เนี่ยนะมะผมว่าทาสีเล็บเนี่ย
ค่ะ
นะผิดสีซะหน่อยเพี้ยนหน่อยมันก็ค้าน นึกออกไหม
ค่ะ
ทาลิปสติกสวยๆแบบน้องหญิงเนี่ยบอกนายกยิ่งลักษณ์มันก็ค้านห้ามทาลิปสติกมึงบ้าว่ะนี่เขาไม่ได้ไปทำนาเขาไม่ได้ไปกรีดยางไงบ้านึกออกไหม
ไปในตัวแทนของประเทศไทย
มันมันคือมันค้านทุกเรื่องไง
ค่ะ
เรื่องนี้ค้านทุกเรื่องเนี่ยอย่าว่าแต่พวกเราพูดนะพี่น้องประชาชนทั้งประเทศโดยการสำรวจจากสำนักโพลต่างๆของมหาวิทยาลัยแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยที่เป็นพรรคพวกฟันอย่างนิด้า
อ่า
นี่นะมหาลัยผมนะ
ค่ะ
<laughs> ก็บอกว่าประชาชนเห็นหนึ่งสองสามมึงค้านทุกเรื่องแย่ประชาชนเห็นประชาชนเห็นด้วยต่อพรบนิรโทษกรรม
อืม
มึงก็ยังไม่ฟังแล้วทีนี้จะให้รัฐบาลมันฟังยังไงน้องหญิงพี่ก็ได้รูปอย่างนี้ก็เรียกอะไรนะเขาเรียกว่าเออเป็นลูกบวชหาย
ค่ะอ๋อยาบอดหายทำใจ
ทันใจ ยาบวชหายคือไม่รู้จะทำยังไงกับมันน่ะ
คือตอนนี้เหมือนจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ต้องการให้รัฐบาลเสียงข้างมากทำตามการเรียกร้องของคนเสียงข้างน้อย
ฮะ เสียงข้างมาไม่ได้ว่าแต่ต้องมีเหตุมีผลต้องยืนอยู่บนตรรกะแห่งความเป็นจริง
ค่ะ
นึกไหมน้องหญิง
ค่ะ
นี่อะไรก็ไม่รู้มันได้มาคุยเขาจะคุยเรื่องการแก้ไขเรื่องปัญหาความตกต่ำเรื่องด้านเศรษฐกิจเรื่องหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ
มันยังถามว่าวันนี้ คุณยิ่งลักษณ์ใส่ตุ้มหูข้างนี้เป็นเพชรหรือเป็นพลอย
ค่ะ
มันบ้าได้ขนาดนั้น
อืม
อ่า
ใส่เพชรก็หาว่าอวดรวยใส่พลอยก็หาว่าเอาของปลอมมาหลอกประชาชน
อวดอ่า เอาของผมมันมันเป็นอย่างนั้นไง
ค่ะ
ใส่เสื้อมันก็จะถามไปนู่นไปคือมันมันสันดานมันหน้าตัวเมียเอาอย่างนี้ละกันไม่รู้จะพูดยังไง
ค่ะ
ให้ผมพูดยังไงได้มากกว่าตรงนั้นเลียงหัวเลียงตัวไปเลยตั้งแต่หัวหอกหัวดำนะโอ้โหกันนี่ปุ๊บปุ๊บผมก็เลยไม่ได้แปลกใจ
ค่ะ
วันนี้พี่น้องถือว่าคนที่จะมานำทัพ คัดค้านเนี่ยนะ นี่ดูเขาทำเพื่อประชาชนนะมันเขียนเขียนกันเป็นคอเป็นเอ็นทุกสถานีแฟชั่นเลยเอาง่ายๆนะถ้ารถไฟก็ตั้งแต่นราธิวาสโกลกจนเชียงราย
อ่า
จนเชียงถึงถึงเชียงใหม่อะรถไฟนะมันเถียงพูดกันในเรื่อง
ค่ะ
จตุพรณัฐวุฒิรัฐบาลก็พูดใครเป็นเจ้าของร่างพรบก็พูดว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแกนนำมันยังไม่ได้ยิน
อืม
ดูพ่อมาดิโอ้โห
ก็ยังมีการบิดเบือนข้อเท็จจริงอยู่
บิดเบือนอย่างนี้แกให้เราทำยังไง
อืม
พยายามบอกอย่างเงี้ย
บอกว่า ล้างผิดให้พันตำรวจโททักษิณแกนนำจะได้ประโยชน์คนที่สั่งเผาสั่งฆ่าประชาชนจะได้รับการ
ก็ไม่ได้ เอาอย่างนี้ท่านนายกครับถ้าว่ามันมีการหมกเม็ดกันตรงนั้นนะด้วยเกียรติยศของผมเนี่ยนะอาจจะมีมีไม่มาก แต่ผมยืนยันได้ว่าถ้าว่ามีการเปลี่ยนแปลงคำพูดที่จะเอาประโยชน์ให้กับแกนนำนับตั้งแต่ที่เขาพูดถึงว่าทักษิณ
อืม
นะฮะทักษิณชินวัตร
ค่ะ
และณัฐวุฒิใสยเกื้อ
จตุพรพรหมพันธ์
จตุพรพรหมพันธ์ซึ่งเป็นน้องผมเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามันมีว่าพวกนี้ได้รับอานิสงส์นะหลังจากวันนี้ไปหรือว่าหลังพรบผ่านไปเนี่ยนะผมจะไม่คุยกับพวกนี้มันตลอดชีวิตเอางี้แล้วกันท่านนายกครับและผมก็จะไม่ผมก็จะมานั่งผมจะไปมานั่งตรงเนี้ยและผมจะมาพูดและผมจะเป็นศัตรูคนเสื้อแดงทั้งมาทั้งหมดเอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม
พี่น้องฟังผมไม่ดีนะว่านั่นหมายถึงว่าโอ้นี่แกนนำเสื้อแดงเนี่ยใช่ไหม
ออกกฎหมายเพื่อตัวเอง
ออกกฎหมายเพื่อตัวเอง แต่ถ้าให้พี่น้องประชาชนผมไม่ได้ว่าผมต้องออกมาเชียร์
ค่ะ
แต่ถ้าวันนั้นพี่น้องจำผมมาท่านจะโกรธผมหรือเปล่าก็ว่ากันไป ผมก็จะต้องมายืนค้านยืนยืนประจานกันกันทุกสถานีแฟชั่นเอาอย่างนี้แล้วกันผมก็จะไปสมัครเป็นพรรคประชาธิปัตย์อ่ะ เอาไหมนะหญิงพี่ก็จะไปอย่างนั้น
ค่ะ เป็นสมาชิก
เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เลยจะไปกราบตีนขอโทษอภิสิทธิ์กับสุเทพเทือกสุบรรณเอาอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
นะและยกดอกไม้พานพุ่มดอกไม้เทียนแพไปกราบตีนมันสามเวลาหลังอาหารจนกระทั่งกราบพ่อกราบแม่กราบลูกมันด้วยแล้วก็กราบเมียน้อยอภิสิทธิ์ด้วยคนใหม่นั่นเลยมีใหม่อีกแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
เพิ่งมีเรียนแบบสุเทพอยู่กับสุเทพนานๆว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เกรงใจอาจารย์ผู้หญิงที่อยู่จุฬานะอภิสิทธิ์มีกิ๊ก นั่นแน่ไม่ธรรมดา
กล้าเหรอฮะ ดูรักภรรยาจะตาย
คือไปกินข้าวที่บ้านปีมาลากุล
อืม
นะเขาก็พูดกันไปว่าใครนั่งในรถก็ไม่ใช่คนขับรถไว้อภิสิทธิ์มาแป๊บแป๊บเข้า นะสักสิบห้านาทีให้เด็กรอกลายเป็นว่าโอ้มีผู้หญิงนั่งรอในรถไม่ใช่อาจารย์ผู้หญิงที่จุฬานะ
อืม
กลายเป็นโอ้อภิสิทธิ์เดี๋ยวนี้ริพัฒนาตัวเองเยอะเกรงใจลูกเกรงใจเมียมึงมากไงมากอย่าเอาตามกำนันเทพก็มาก นี่หลุดปากไปโทษทีท่านนี่ครับก็จริงๆไม่อยากจะมาพูดเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วมึงโอ้โหถึงว่า มันมัน อาจารย์ที่เคารพครับอาจารย์ผู้หญิงที่บ้านนะผมก็ก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องที่ที่ไม่ควรจะพูดแต่ก็เมื่อพูดไปแล้วก็จะบอกให้ฟังว่า
ค่ะ
เหตุผลที่มันผ่าความจริงทุกวี่ทุกวันทุกสัปดาห์เนี่ยนะมันหาเรื่องออกจากบ้านน้องหญิง
อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวมันหาเรื่องออกจากบ้าน
อ๋อจริงๆไม่ต้องการตั้งเวทีผ่าความจริง
ก็เลย เออไม่ใช่จะมีเจตนาตั้งเปตีความนี้มันหาเรื่องออกจากบ้านเพื่อคบกับกิ๊กคนนี้แหละครับเอางี้แล้วกัน แต่ว่ากิ๊กคนนี้ไม่ได้นั่งรถกันกระสุนนะครับ
อืม
ไอ้รถกันกระสุนเนี่ยขับหลอกเฉยๆอีกคันนะพิสิทธิ์ก็ว่าก็ก็กับยายคนนั้นนะนะก็เอาเป็นว่าเห็นแล้วกัน
อืม อืม
เอาเป็นว่าเห็นแล้วกัน
ค่ะ
มาทุกคนก็รู้ถามปีมาแล้วคุณก็ดูเด็กก็รู้ทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมถามดูก็รู้ทั้งนั้นเด็กขับรถก็รู้หมดแล้ว
อืม
แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่รังสีมาบอกแต่ก่อนว่าไม่ใช่รังสีมา เหลือเกินนี่นี่จะบอกว่า
สาวฮอตแห่งประชาธิปัตย์
เห็นไหม
ค่ะ
คือก็ก็หลุดปากก็ต้องบอกให้ฟังอีกอะนะก็เป็นเรื่องจริงไปหลับนอนที่ไหนก็ว่าของคุณไปก็ไม่ได้ว่าเป็นเอกสิทธิ์ส่วนตัวผู้ชายมันก็มีสิทธิ์ดอกทองกันดอกทองก็ได้บ้าง
ค่ะ
แต่ไม่คิดอภิสิทธิ์แม่รับเชื้อชั่วๆจากสุเทพมาแล้วเนี่ยเพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้คงม้วนเสือมาให้
อืมยังไงคะ
เหมือนอดีตผู้นำพรรคประชาธิปัตย์อ่ะเขาม้วนเสือมาให้ใส่ในเสือหุ้มเสือมาประเคนให้แต่นี่ไม่ประเคนฮะ เปิดหน้าโจงครึ่มเลยเพียงแต่ว่าไม่ได้ขึ้นบ้านปีมานะคุณนั้นนั่งซุ่มอยู่ในรถเบาะหลัง
อืมอ่ะอันนั้นก็
ใช่ไหมทีนี้ แล้วก็เมื่อพูดตรงนี้
ค่ะ
ก็บอกถึงพี่ศรีตระกูลด้วยพี่เทพมีใหม่อีกเหมือนกัน นอกจากดาราแล้วนะนอกจากพวกพิตตี้แล้วมีสาวใหญ่นะ
อ๋อ
เป็นสาวใหญ่ที่เป็นพรรคพวกของแฟนซูนิโออะไรนะพระที่ซึ่งสึกไป
อ๋อ
เอาเป็นว่ารู้ก็เห็นกันแล้วแล้วกันนะคุณไปใช้โรงเรียนโรงแรมเดียวกันหรือเปล่าก็เป็นเรื่องเอกสิทธิ์ส่วนตัวของคุณนะ
อ่าก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มข่าวน้ำจิ้มทางการเมืองที่พี่หมูนำมาเล่าสู่การเมือง
ก็ก็ก็เป็นไปได้ก็เรื่องนี้ก็ก็ว่ากันนะก็เขารู้กันทั้งเขารู้กันทั้งในแวดวงเขารู้หมดแล้วเห็นไหม
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณสุเทพต้องยอมรับนะพี่หมูว่า
เออ เออ
พัฒนาจากการเป็นนักการเมืองที่ทำหน้าที่ในสภามาเป็นนักพูดในเวทีระดมประชาชนนะคำพูดเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีกูเริ่มมีคำว่าระยำเริ่มมีคำว่าชั่วเริ่มมีแบบ
คือ โอ้พูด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  คือพวกผมเองนะนางหญิงนะ
ค่ะ
คือก็คงบนเวทีก็ไม่เคยเคยด่าพ่อล่อแม่อะไรใครนะไอ้พวกนี้โอ้โหมันเล่นผมไม่คิดนะว่าคนอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ค่ะ ด่าผู้หญิง
โอ้โหท่านคิดว่าท่านคิดเอาเองแล้วกันหรือแม้กระทั่งอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เถอะ
ค่ะ
ผมไม่เคยคิดว่ามันจะคลักคละได้ขนาดนั้นนั่นเอง
อืม
แต่ก็อย่างว่าถ้าไม่คลักคละเขาคงไม่ได้เมียพี่เอมาเป็นเมียแล้วนะเอพรเทพเตชะไพบูลย์นะนะ ก็ก็ก็ไม่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ ไม่ไม่ไม่เกินความคาดหมายที่วันหนึ่งมันก็ธาตุแท้มันออกมา
อืม
แต่ว่าที่เสียดายว่าเอ๊ะ คุณเนี่ยนะทำไมวะ ไม่รู้จักอิ่มในเรื่องของการเสพกามกันเลยไอ้เทพเทือกสุบรรณเนี่ยผมไม่เข้าใจมันนะ ไอ้พิชิตก็เลยได้ได้ติดเชื้อชั่วบ้าๆโง่ๆก็ผมถึงบอกไงว่าไอ้ที่มันเวทีปราศัยป่าความจริงมันจัดบ่อยๆไม่ใช่มีเหตุผลอื่นในละมันไม่อยากอยู่บ้าน <laughs> หาเรื่องจัดเวทีออกนอกบ้านได้
ล่าสุดขู่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้วย
โอ้โจรโจรขู่ตำรวจละน้องยิง
อืม
โจรขู่ตำรวจมันได้ที่ไหนอ่ะ
ค่ะ
ไอ้บ้า มึงโทษประหารมึงนักโทษประหารอะไรบ้าเรื่อง มันมันไปโอ้โหตายแล้วมันไปขู่พี่แจ๊ด
ค่ะ
แล้วมึงว่าพี่แจ๊ดจะกลัวมึงไอ้บ้าไม่มีมึงดูเอ้ยถ้าผมนะถ้าเป็นตำรวจ เสียดายนะสมัยก่อนมันจะมีเขาเรียกอัศวินนิ้วเพชรสมัยท่านเผ่าศรียนนท์
ค่ะ
นะฮะที่ดีเผ่าเขาจะมีอัศวินนิ้วเพชรคือฆ่าคนแล้วก็มา ว่าทีหลังก็ว่าง่ายๆเหมือนเปาบุญจิ้นน่ะประหารนักโทษก่อนแล้วก็มาถวายรายงานทีหลังได้
อื
เหมือนกัน
ม
นี่เสียดายนะผมอยากจะให้บิ๊กแจ๊สนะ เป็นอัศวินนิ้วเพชรยิงทิ้งแม่งก่อนเลย จ <laughs> ริงๆให้ตาย
แม้แต่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จ้องอยู่นะพี่หมูตอนนี้เรื่องของการประดับยศอะไรต่างๆน่าเห็นใจเหมือนกัน
โอ้ ย ก็ไม่เป็นไรก็ ก็ก็ไม่เป็นไรพี่แจ๊คก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ปีสองปีแกเกษียณมามึงว่าไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเมื่อพูดถึงตรงนี้ไปนิดนึงนะผมก็จะเชียร์ให้ฟังว่าไอ้คนที่เขากำลังเรียกร้องเพื่อปลดปล่อยประชาชนนะน้องหญิงปลดปล่อยประชาชน
ค่ะ
แต่องค์กรอีกองค์กรหนึ่งว่าเฮ้ยน้องหญิงเขาเรียกว่าสิทธิมนุษยชน
ค่ะ อ่า
Human อะไรนะ
Human Rights Watch
Human Rights Watch อะไรก็เนี่ยนะนะโอ้โห ออกมาค้านเว้ย แล้วมันยังไงเนี่ยแล้วมันสิทธิมนุษยชนตรงไหนวะเนี่ย
ค้านเรื่อง
ค้านเรื่องพรบนิรโทษกรรมเนี่ย ไอ้บ้า
เป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน
อีบ้านี่เลอะเทอะใหญ่แล้ว
แล้วตอนเสื้อแดงนี่รัฐบาลอภิสิทธิ์ประกาศไปเท่าไหร่นะคะพี่หมูเกือบยี่สิบฉบับ
พรบนิรโทษกรรมไอ้ไม่ใช่ไอ้
พรบความมั่นคง
ความมั่นคง ยี่สิบได้มั้ง ยี่สิบครั้งอะน้องหญิงเอาง่ายๆเฉพาะครั้งใหญ่สุดก็คือฆ่าคนร้อยศพกระสุนปืนหกเจ็ดแปดแสนนัดกำลังพลหกหมื่นนาย
อันนั้นพรกฉุกเฉิน
เออนั่นหกพันล้านนั่นนั่น
ค่ะ
ครั้งเดียวครั้งนั้นหกพันล้านนะน้องหญิง
อืม
แล้วสิบแปดครั้งหรือยี่สิบครั้งนับดูแล้วกัน
กรรมการสิทธิ์ป่วยเหรอคะพี่หมูช่วงนั้น
อีบ้านั่นมันบ้ามันไม่ได้ป่วยมันจะเป็นมะเร็งเต้านมเลยมันมันคิดได้ยังไงประกาศปรับกำมลาเนี่ยมันบ้าจริงๆเลยผมเห็นแล้วตกใจเว้ย เฮ้ย เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไง
เอาละค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเบรกอารมณ์ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะช่วงหน้าเรากลับมาพูดถึงการทำหน้าที่ของกรรมการสิทธิมนุษยชนที่ออกมาขวางเรื่องของการประกาศพรบความมั่นคงกันต่อค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่สองของรายการลั่นกลองรบนะคะแน่นอนค่ะว่าเมื่อสักครู่พี่หมูได้มีการ พูดถึงกรรมการสิทธิมนุษยชนที่ได้ออกมาแสดงบทบาทของตัวเองหลังจากที่หายไปยาวนานเหลือเกิน <laughs> อารมณ์กำลังขึ้นเลยเมื่อกี้
ขัดข้องทางเทคนิค เออ
ยังไงคะพี่หมูพี่หมูมองว่าการออกมาณจังหวะนี้มันมันไม่ใช่หรือว่ายังไง
คือคือขอประทานโทษท่านนักรบที่นั่งอยู่หน้าจอน้องน้องหญิงด้วยน้องหญิงน้องหญิงเป็นผู้หญิงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือผมคิดอย่างนี้ คือผู้หญิงเนี่ยนะ วัยที่เขาเรียกหมดประจำเดือนเนี่ยก็ก็จะแสดงเป็นอาการถึงคนวัยทอง คือเลอะเทอะเปื้อเปื้อนอะว่าง่ายๆอารมณ์ไม่คงที่ไม่คงเส้นคงวา ตีไอ้บ้าเนี่ยผมไม่รู้แกกินยาผิดขวดหรือไม่เขย่าขวดไม่รู้หรือกินเบนโลไม่รู้นะเบนโลตามภาษาที่ดาราเขาใช้
ค่ะ
มันออกมาต้านมาค้านพรบนิรโทษกรรมมีบ้าผมว่ามันทะลึ่งอ่ะคือไม่ครับผมด้วยความรู้สึกนะคือไม่พูดถึงยายบ้านี่มันนานพอสมควรหญิงเป็ดก็ดีหญิงบ้าหญิงไม่เป็ดหญิงไก่หญิงไอ้กำมะลาหญิงหมอพรไม่ทิพย์ทิพย์ไม่พรผมไม่อยากจะพูดถึงไงนึกออกไหมเอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
มาถึงยาย